สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้เราก็มาเจอกันคาบแรกนะคะ ก่อนอื่นครูขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนเจอหน้าจอหรือยังเอ่ย
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วค่ะ
โอเค วันนี้เราก็มาเรียนภาษาไทย รหัสวิชา 21101 นะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เนื่องจากว่าเราเจอกันคาบแรกก่อนอื่นครูก็ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะว่าภาพในหน้าจอเป็นใครนะคะ คนเดียวกันนะคะครูชื่อนางสาวธัญญาทิพย์พรหมสวัสดิ์นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยการศึกษาสาขาภาษาไทย มหาวิทยาลัยพะเยานะคะ วันนี้ก็ได้รับผิดชอบสอนใน สาขารายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ช่องทางการติดต่อครูนะคะ นักเรียน ถ้าการสอบถามเรื่อง การบ้านรายงานอะไรงานทั่วไปเนี่ยนักเรียนสามารถแอดไลน์ครูมาได้ใน ID นี้เลยนะคะ แต่ว่า หากเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการติดต่อครูแบบเร่งด่วนจริงๆนะคะ สามารถโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ โทรได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าครูรับนะคะ เนื่องจากว่าครูก็แนะนำตัวกับนักเรียนมาแล้วนะคะ ครูก็น่าจะเหงานะ ถ้าได้แนะนำตัวคนเดียวนะคะ ครูก็จะขอให้นักเรียนนะคะ3คนนะคะ จะเป็นการสุ่มนักเรียน3คนขึ้นมา แนะนำตัว เป็นเพื่อนครูหน่อยสัก3คนนะคะนักเรียนจำเลขที่ตัวเองไว้นะคะ จำเลขที่ตัวเองไว้นะคะ ครูก็จะทำการสุ่มเลขที่มานำเสนอมาแนะนำตัวกับครูนะคะ โอเค คนแรกนะคะ โอเค เลขที่4ใครเอ่ย เลขที่4น้ำฝนจันจำปาค่ะ โอเค ไหนเอ่ย น้ำฝนอยู่ไหนเอ่ย
ค่ะ
ค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวน้ำฝนจันจำปานะคะชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอเคค่ะ ปรบมือปรบมือค่ะ เลิศนะคะ คนต่อไปค่ะครูจะขอซูมอีกคนที่2 11 11ใครเอ่ย11วุฒินันนะคะวุฒินันขอเจอหน้าวุฒินันหน่อยอะไรค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายวุฒินันท์เฉียบแหลมนะครับชื่อเล่นปอนนะครับมาจากจังหวัดพะเยา
โอเค เลิศ ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ ไหนดูสิ13 13เป็นใครอัชรา อัชราโอเค
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อนางสาวอัชราสุบูรณ์ค่ะชื่อแคปค่ะภูมิลำเนาเป็นคนอุบลราชธานีค่ะ
โอเคค่ะโอ้อุบล2คนเลย โอเคค่ะมาต่อไปเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันได้เลยนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือโคลงโลกนิตินะนักเรียนคุณครูขอร้องมากๆนักเรียนอย่าอ่านว่าโคลงโลกนิตินะคะคุณจะฆ่าตัวตายเลยนะคะโคลงโลกนิตินะคะนักเรียนจำเอาไว้เลยค่ะโคลงโลกนิตินะคะสำหรับโคลงโลกนิติเนี่ยก็จะเป็นโคลงสี่สุภาพมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะโดยโลกนิติเนี่ยจะแปลว่าระเบียบแบบแผนแห่งโลกค่ะ ผู้แต่งเนี่ยเราก็จะไม่ทราบที่มาชัดเจนหรอกนะคะแต่ว่าก็จะมีเพียงแค่ผู้ได้ชำระไว้นะคะโดย ชำระไว้ที่วัดพระเชตุพนค่ะ มาต่อไปจากที่นักเรียนทราบที่มาที่ไปคร่าวๆของโคลงโลกนิติแล้วนะคะก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเชิงลึกถึงลักษณะคำประพันธ์ถึงรูปแบบคำประพันธ์ต่างๆความหมายแล้วก็คุณค่าที่จะได้รับในโคลงโลกนิติเนี่ยนะคะ เรามาดูกันว่าโคลงโลกนิติเนี่ยเป็นโคลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อสำหรับการสอนนะคะก่อนอื่นเราต้องไปทราบก่อนว่าโคลงแต่ละโคลงเนี่ยเป็นยังไงมีการอ่านยังไงนะคะโดยที่คุณครูเนี่ยได้แบ่งกลุ่มให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะโดยจะมีข้อตกลงในการเล่นกิจกรรมดังนี้ก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนขึ้นมา1คนค่ะ กลุ่มหนึ่งใครเป็นตัวแทนดีคะ
นราทิพย์ครับ
โอเค นาราทิพย์เลือกกลุ่มเลือกแผ่นป้ายไหนคะ
อ่า ป้ายไหนดีคะคุณครู
แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่สะดวก
เอาป้ายไหนดีเพื่อนๆในกลุ่มเอาป้ายสองครับ
โอเคค่ะ เลิศนะคะนาราทิพย์เลือกกลุ่ม2แผ่นป้ายที่2นะคะ ต่อไปนะคะกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่สองใครเป็นตัวแทนดีคะ
พระ พิชยาค่ะ
โอเคประพิชยาเลือกแผ่นป้ายไหนดีคะ
แผ่นสามแล้วกันค่ะ
3อัน1เลือก2 2เลือก3เพราะฉะนั้น3จะเหลือ1นะคะ โอเค หลังจากที่นักเรียนเลือกกันได้แล้วนะคะขอทำข้อตกลงนี้คือเมื่อเพื่อนกลุ่มที่1อ่านโคลงโลกนิติพร้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้กลุ่มที่เหลือนะคะเยนให้กับเพื่อนๆนะคะนักเรียนเคยเยนไหมคะในลูกเสือนะคะ
เคยครับอันที่เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆใช่ไหมครับ
ตัวแทน ใช่ค่ะโดยที่ชมเพื่อนๆนะคะ3คำ ตัวแทนกลุ่มจะขึ้นมาอธิบายก่อนว่าบอกเพื่อนๆก่อนว่าจะใช้คำว่าอะไรอย่างเช่นกลุ่มหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วกลุ่ม2ตัวแทนกลุ่มขึ้นมาจะกล่าวเย็นเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งว่าเยี่ยมจริงๆนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆกลุ่มที่2นะคะก็จะกล่าวคำว่าเยี่ยมจริงๆ3ครั้งค่ะให้เพื่อนกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่3ก็เหมือนกันนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับคุณครู
โอเคกลุ่มหนึ่งเลือกแผ่นป้ายที่2นะคะมาเลยค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยนะคะกลุ่มที่1ค่ะ
หนึ่งสองสาม ตัดจาน
ตัดจัน
จัน
ตัดจันฟัน
ฟัน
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 ม่วง
ม่วงไม้
ม่วงไม้ จำ
จำบก
บก
แปลง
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 ปลูก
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 หนาม
หนามรามรก
รามรก
รามรุก
รอบ
รอบ
รอบเรื้อ
รอบเรือ
ข้า
ข้าว
ข้าว
หงส์
ข้าหง
มยุรนก
นก
มยุรนก
กระวา
กระเหว่า
เสีย
เสนา
เสียนา
เลี้ยงหมู่
เลี้ยง หมูกา
กา
กา
กินเนื้อ
กิน
กินเนื้อ
ว่า
ว่ารู้ลีลา
ลีลา
ครับเพราะใช่ไหมครับ
โอเคเยี่ยมค่ะต่อไปนะคะกลุ่ม2กล่าวเย็นกลุ่มหนึ่งไหนตัวแทนกลุ่ม2เอ่ย
ค่ะ
โอเคกล่าวเย็นกลุ่มหนึ่งว่าอะไรดีคะปพิชยา
เพราะจริงๆค่ะ
โอ้โหเพราะจริงๆนะคะโอเคพร้อมกันค่ะกลุ่ม2 1 2 3
เพราะ
เพราะ
จริงจริง
เพราะ
เพราะเจงเจง
เพราะจริง
จริง
ดูเหมือนถูกบังคับชมยังไงไม่รู้นะคะ โอเคกลุ่มที่2เลือก3นะคะไหนดูซิแผ่นป้ายที่3โอเค กลุ่มที่2นะคะเริ่มอ่านเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม คุณแม
คุณแม่
่ หนักหนา
หนักหนา
หนักหนาเพียง
เพียง
ชา
พ
พ
สุธา
สุ ธา
คุณบิดา
คุณบิ
บิดา
อา
ดุจ
กาศกว้าง
อากาศกว้าง
กาศกว้าง
คุณพี่
คุณ พี่
ผ้า
ภาค
สารา
เมรุ
เม
เมรุมาศ
มาศ
อืม
พระอา
คุณพระอาจารย์อ้าง
คุณพระ อ้าง
อาจ
อาจสู้
สา
สาคร
คร
โอเคค่ะ โอเค กลุ่มที่สามกล่าวเย็นกลุ่มที่สองเลยค่ะ ด้วยคำว่าอะไรดีไหนตัวแทนกลุ่มที่สามใครคะ วุฒินันท์ไหมเอ่ย
ครับวุฒินันท์ครับ
โอเคคำว่าอะไรดีลูก
Very good ครับ
โอ้ very good oh international อะไรค่ะกลุ่มที่สามหนึ่งสองสาม
Very good
Very
Very
Good
good.
good Very good
Very
Very good.
very good.
โอเค เหมือนบังคับเพื่อนขอบคุณมากโอเค ต่อไปกลุ่มสามเลือกหนึ่งโอเคกลุ่มสามเลือกหนึ่งครูขอย้อนกลับแป๊บโอเคอ่ะกลุ่มที่สามอ่านพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ใบพอค่ะลูกใบพอ
ใบพ้อ ใบ พ้อพัน
ใบ
ห่อหุ้ม กฤษณา
พันห่อหุ้ม กลิ่น
อืม
หอ
หอมระ
หอมระรวยรสพา
รวย
รส ผัก
เพริศด้วย
อืม
ด้วย
คือคน
คือ เอ
เสพเสน่หา นักปราชญ์
นัก ปราชญ์
ความ
ความสุขทราบลือ
ทราบฤอม้วย
อืม
ดุจไม้กลิ่นหอม
หยุดให้กลิ่นหอม
โอเคเลิศนะคะคำนี้อาจจะเป็นคำที่อาจจะยากไปนิดนึงแต่ก็ให้นักเรียนฝึกอ่านค่ะต่อไปก็จะเป็นกลุ่มไหนกล่าวเย็นเพื่อนคะกลุ่มไหนยังไม่ได้กล่าวเย็นก็คือกลุ่มหนึ่งเย็นกลุ่มสามอะค่ะไหนตัวแทนเอ่ย
นราธิปครับ
กล่าวเย็นเพื่อนด้วยคำว่าอะไรดีครับ
ม่วนแท้ๆครับ
หมวดแท้ๆโอเคหนึ่งสองสาม
ม่วนแท้ๆม่วนแท้
ม่วนแท้ ม่วนแท้แท้ ม่วนแท้แท้
ๆม่วนแท้ๆ
โอเค โอเคก็ กิจกรรมของครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายครูก็อยากจะให้ตัวแทนของนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยขึ้นมากล่าวสรุปความรู้ที่ได้รับจากวันนี้นิสิตนักเรียนอย่าบอกว่าไม่ได้ความรู้นอกจากเสียงเอฟเฟกต์ครูจะร้องไห้ฆ่าตัวตายเลยนะคะ กลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มหนึ่ง
นราธิปครับ
โอเคนราทิพย์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทกลอนที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างให้อ่านครับว่ามีบทกลอนเรื่องที่เราเรียนน่ะโคโลกนิตน่ะมีลักษณะยังไงอะครับผม
ต่อไปเลยค่ะกลุ่มสองค่ะ
ค่ะกลุ่มสองปพิชยาค่ะ
ค่ะเชิญเลยลูก
ก็ได้เรียนรู้ว่าวันนี้แบบมีกรเกี่ยวกับโคลงโลกนิติรู้ว่าความหมายของมันคืออะไรค่ะแล้วก็การอ่านคำว่าโคลงโลกนิติที่ถูกต้องค่ะไม่ใช่โคลงโลกนิติค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมค่ะ มาต่อไป กลุ่มสามเลยค่ะ วุฒินันท์เหมือนเดิมไหมครับ
เวนิกาก็ได้ค่ะ
โอเคเวนิกามาเลยลูก
สำหรับวันนี้นะคะก็ได้เป็นการฝึกอ่านโคลงโลกนิตินะคะซึ่งมันก็มีคำศัพท์ยากหลายคำอะค่ะก็ได้รู้ด้วยนี่ค่ะ
โอเคเวลาก็เลือกล่วงเลยมาจนถึงจบจนวาระสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ก็สนุกสนานกันมากคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจตอบคำถาม Active กระตุ้นตัวเองเป็นอย่างดีนะคะก็สุดท้ายนี้ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะไป อ่านศึกษาโคลงโลกนิติในวรรณคดี หนังสือเรียนวรรณคดีวิจักรพื้นฐานของม.1 เนาะนักเรียนมีทุกคนนะคะหนังสือหายไปนะคะ1กลุ่มนะคะ โอเคเพื่อที่จะมา พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็เรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ